ที่นี่คือวัด ตะแบก
วัดเขาตะแบก
วัดเขาตะแบกชลบุรี
อยู่ใกล้บ้านไหมคะ
ใกล้ที่พักมาก
อยู่ใกล้บ้านของน้องยี่นะคะ
เพื่ออะไรเนี่ย
อวยพรอธิษฐาน แต่ว่าเส้นทางแสวงบุญนั้น ยาวไกลมากค่ะ
สวยงามมากนะเป็นภาษาจีนนะ
ใช่ค่ะ นี่ค่ะ เส้นทาง นี่จะเป็นบรรยากาศด้านล่าง
ข้างบน นะ เราจะไปสกายวอล์คครับ นะฮะ
นู่นค่ะ ด้านบนเลยนะคะ
เราจะไปสกายวอล์ค
นี่นะคะ อันนี้คือริบบิ้นได้ที่ เขาเอามาผูกนะคะ เขาข้างหน้าเราจะขึ้นไปแสวงบุญ เดี๋ยวนะคะ นี่ค่ะ ด้านล่างนะคะ วัดเขาตะแบก
ถ่ายรูปนะ
นี่นะคะ เดินไปเรื่อยๆค่ะ